If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, clap your hand. <laughs> พี่เอากล้องอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ปลาสิ หอมเรียกปลาสิ คนไหนคะหอมยกมือขึ้น Are you ready? นี่ป่าเดินหาพี่เอากล้องกันค่ะ หอมบายบายก่อน บาย จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บเอ้ยใครชื่อข้าวหอม หอม หอมหน่อยหอมหอม ไหนไหนไหนหอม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 อืมจุ๊บอีกจุ๊บอีกหวายน้ำลาย นี่แหละ